She Said สัปดาห์นี้นะคะ เราอยู่กันที่สนามสุวรรณกอล์ฟแอนด์คันทรีคลับค่ะ แล้วก็ในสัปดาห์นี้เนี่ย She Said เอาแบบฝึกหัดแก้ไขแนวสวิงมาฝากกันนะคะ ที่นึกถึงแบบฝึกหัดนี้นะคะ เพราะว่าก็เป็นสิ่งที่ใช้อยู่เป็นประจำนะคะ ในช่วงที่ยังซ้อมเป็น Touring Pro อยู่นะคะ เพราะว่าเป็นอะไรที่ง่ายไม่ต้องใช้อุปกรณ์ใดๆเลย เวลาซ้อม drive เนี่ยก็จะมีลูกกอล์ฟวางอยู่กองนึงใช่ไหมคะ แล้วก็ถ้าต้องการที่จะเช็คแนวสวิงเนี่ย ก็สามารถทำได้ง่ายด้วยการใช้ลูกกอล์ฟ 3 ลูกวางเช่นนี้ 1 ลูกตรงกลางนี่คือลูกที่เราตีนะคะ ส่วนอีก 2 ลูกก็จะเป็นตัวกำหนดแนวสวิงที่เราต้องการแก้ไขนะคะสำหรับใครที่มีปัญหาตีคร่อม หรือว่าตี ใคร inside out นะคะมาจากข้างในมากเกินไปก็สามารถใช้ drill แบบนี้แก้ไขได้เลยนะคะมาเริ่มกันที่ปัญหาที่คนส่วนมากมีกันก่อนนะคะ ก็คือจะเป็นการตีคร่อมนะคะตีคร่อมแล้วลูกก็จะ fade เสียระยะนะคะ แล้วก็ ถ้าเจอลมแรงนี่ รับรองคุมไม่ได้แน่นอนนะคะ เพราะว่าถ้าลูกที่ปั่นซ้ายไปขวาแล้วเจอลมแรงนี่มันจะยิ่งเสียระยะแล้วก็จะยิ่งบานออกไปนะคะ อันนี้เป็นปัญหาของนักกอล์ฟส่วนมาก เพราะฉะนั้นเราจะเริ่มแก้ที่แนวสวิงคร่อมก่อนนะคะ ที่ต้องใช้ลูกกอล์ฟ3ลูกนี้ก็น่าจะคุณผู้ชมน่าจะพอเดาออกนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็วางลูกกอล์ฟที่เราจะกำหนดแนวสวิงเนี่ยตามปัญหาที่เรามีเลยนะคะ ถ้าเราสวิงคร่อมแปลว่ามาจาก outside in เราก็วางลูกกอล์ฟให้มัน outside in ลูกแรกให้อยู่เหนือลูกหลังให้อยู่ข้างใต้นะคะ ทีนี้คุณผู้ชมจะเห็นว่าตอนนี้เนี่ยลูกกอล์ฟวางอยู่บนทีนะคะ ทั้ง 3 ลูกเลย ด้วยความที่เป็นแบบฝึกหัดก็อยากให้เริ่มที่ง่ายก่อนนะคะ ตีบนทีเนี่ยแหละจะง่ายกว่านะคะ แล้วตอนที่อุ๋ยซ้อมเป็น Touring Pro เนี่ยใช้ลูกกอล์ฟจริงๆ วางกับพื้นไม่ใช้ทีเลย แต่ว่าอุ๋ยเข้าใจดีว่าแบบฝึกหัดนี้อาจจะมีความอันตรายได้ โดยเฉพาะถ้าเมืองไทยเนี่ย เลนการซ้อมมันอาจจะติดกันชิดกัน เราก็ต้อง ดูแลเรื่องความปลอดภัยทั้งตัวเราเองแล้วก็เพื่อนร่วม <laughs> ที่มาซ้อมอยู่ข้างหน้าข้างหลังด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นแนะนำว่า ไม่ต้องใช้เป็นลูกกอล์ฟก็ได้นะคะ นี่เอาออกไปวางข้างเลย แต่ยังคงทิ้งทีไว้นะคะ เพื่อเป็นตัวกำหนดว่า เวลาเราลงไม้มาเนี่ย มันมีทีปักอยู่ตรงนี้ข้างบนและทีปักอยู่ข้างล่าง เราต้องการที่จะตีไม่ให้โดนที เพราะฉะนั้นต้อง มาจากข้างในตีมาข้างในแล้วพยายามสวิงออกไปข้างนอกนะคะ คือเวลาแก้ไขวงสวิงเนี่ยถ้าเราไม่มีตัวกำหนด สายตาเราเนี่ยมันอาจจะทำได้ยาก เพราะฉะนั้นนี่แหละทีหรือว่าลูกกอล์ฟเนี่ยก็จะเป็นตัวกำหนดสายตาของเราได้นะคะอ่ะสำหรับคนที่มีปัญหา outside in มากเกินไปนะคะ ก็ให้วางตำแหน่งลูกกอล์ฟ outside in เพื่อที่เราจะได้ แก้ตรงกันข้ามมาจาก inside แล้วก็ out นะคะ และสำหรับใครที่มีปัญหาตี inside out มากเกินไปนะคะก็คือเข้ามาจากข้างหลังแล้วตีดันออกไปทางนู้นแล้วก็มีปัญหาลูกดรอเยอะเกินไปเนี่ยก็สลับลูกกอล์ฟมาเป็นแนวนี้เลยตามแนวที่เรามีปัญหานะคะลูกทางขวานี่อยู่ข้างล่างลูกทางซ้ายอยู่ข้างบนนะคะเพื่อให้เราฝึกที่จะ อ้อมมาลงทางนี้คือต้องบอกเลยว่าเวลาที่จะแก้ไขเนี่ยมันต้องทำอะไรที่โอเวอร์ไว้นิดหนึ่งเพราะว่าถ้ามันไม่รู้สึกโอเวอร์มันแสดงว่ามันน่าจะเหมือนเดิมนะคะมันเป็นความเคยชินของเราเพราะฉะนั้นเราต้องรู้สึกว่าเรา คล่อมลงมาเลยนะคะเพื่อไม่ให้โดนลูกนี้นะคะอ่ะเหมือนเดิมเพื่อความปลอดภัยนะคะของเราเองแล้วก็เพื่อนที่ร่วมซ้อมอยู่ด้วยแนะนำว่าเป็นทีหรือเป็นถ้าซ้อมบนพรมนี่ก็อาจจะใช้เป็นเทปก็ได้เอาเทปมาแปะไว้เพื่อเป็นเครื่องเตือนสายตาเรานิดหนึ่งนะคะอ่ะ สำหรับคนที่มีปัญหา inside out ก็คล่อมมันเลยอย่างนี้นะคะลองดู เอาละค่ะวันนี้ก็เป็นแบบฝึกหัดง่ายๆนะคะที่เราสามารถทำได้เองไม่ต้องใช้อุปกรณ์เสริมใดๆเลยนะคะสำหรับคนที่อยากจะแก้แนวสวิงค่ะ
ช่วง He Said She Said สนับสนุนโดย น้ำแร่ธรรมชาติตราช้าง